มาศาสตร์มาศาสตร์ welcome welcome นะครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะ ก็คือเป็นเหมือนกับเทปหมาหอนใช่ปะเออไหนเพชรหอนสิ ช้า นะช้าปะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ข้อสอบอันเนี้ยมันจะเป็นแนวที่จะออกปีล่าสุด จะออกประมาณนี้แน่นอนครับ ไม่น่าจะห่างจากตรงนี้เท่าไหร่นักพันทุกคนขอให้ทวนสรุปให้ดี แล้วก็ตั้งใจฟัง เก็บแนวข้อสอบเข้าไปวิธีการคิดวิเคราะห์ที่พี่จะแทรกสอดแทรกเข้าไปให้นะจ๊ะ เริ่มเลยข้อที่ 1 ข้อที่ 1 วัตถุนะครับเคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง ไฮไลท์คำว่าหยุดนิ่งครับ เป็นแนวตรงด้วยความเร่งคงตัว 4.5 เมตรต่อวินาที เป็นเวลา 4 วินาที ทุกคนไฮไลท์ความเร่งครับ ไฮไลท์เวลาครับ จากนั้นเคลื่อนที่ต่อด้วยอัตราเร็วคงที่เป็นเวลา 1 วินาทีครับ จงคำนวณหาการกระจัดทั้งหมดของการเคลื่อนที่นี้ โอเค คือมันจะเป็นถ้าเราวาดรูปนะครับ มันเหมือนจะเป็น2 step ใช่ไหมอ่ะ เราวาดเส้นตรงออกมาครับ นี่คือเส้นตรง step แรก คือประมาณนี้ ส่วน step 2คือประมาณนี้ step แรกคืออะไร ถ้าเขียนตามภาษาฟิสิกส์นั่นก็คือ A ไม่เท่ากับ 0 หรือว่าเป็นช่วงที่ความเร็วกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือมีความเร่งนั่นเอง แต่ถ้ามันเป็น step ที่ 2 ก็คือ A มีค่าเท่ากับ 0 ไม่มีความเร่งครับ ความเร็วคงตัวนะ เพราะฉะนั้นเราแบ่งตรงนี้เป็น step ที่ 1 แล้วกัน และตรงนี้เป็น step ที่ 2 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วปลายของช่วงแรกเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับความเร็วต้นของช่วง 2 อย่างแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ต่อเนื่องกันประมาณนั้นนะครับ เอาเรามาดู step ที่ 1 กันว่าเราจะทำอย่างไร อันแรกเลยแนะนำเราจะต้องหาการกระจัดทั้งหมด เพราะฉะนั้นน้องจะต้องหา S1 แล้วก็ V1 ออกมาด้วย ถาม V1 หาทำไม หาเพื่อไปคิด step ที่ 2 ต่อนั่นเองนะครับ step ที่ 2ทำการหา S2 เขียนไว้เลยก็ได้ครับ ประมาณนี้ จากสมการจากความหมายของคำว่า v1 มีค่าเท่ากับ u2 ถ้า u สุคือส้มแห่ลืมเอฟเฟกมาเรามาเข้าสูตรกันเลย step ที่ 1 นะครับ ความเร็วต้นเขาบอกว่าเริ่มจากจุดหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้น u มีค่าเท่ากับ 0 อะไรต่อนะ ความเร่งมี a เท่ากับ 4.5 ส่วนเวลาเหรอ เวลา t มีค่าเท่ากับ 4 วินาที พี่ไม่ขอกำกับเลขนะ เพราะขี้เกียจนะ เอาประมาณนี้ เลือกสูตรที่เกี่ยวข้องครับ อันแรกเราต้องหา s ก่อน เพราะฉะนั้นเอาเป็น s1 จะเท่ากับ u T บวก1ส่วน2 A T กำลัง2ได้เลยครับ แทนค่าเข้าไปเลยจบ ถ้าตรงนี้มันเป็น0ใช่ไหมล่ะ u บวกเป็น0คูณอะไรก็ได้0อยู่ละ ไม่ต้องไปสนใจ บวกด้วย1ส่วน2 a คือ 4.5 ครับ ส่วน t กำลัง2คือ 16อ่ะฮะ2หารกับ 16 ได้ 8 8คูณ 4.5 ตึ๊บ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 36 เมตร หมายความว่าการกระจัดช่วงแรกหรือ S1 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 36 เมตร นั่นเองครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการหา v1 ต่อเลย เราก็เข้าสู่เลย v1 มีค่าเท่ากับ u บวกด้วย a คูณกับ t u คือ 0 a คือ 4.5 เช่นเดิม ส่วน t ก็คือ 4 วินาทีแทนเข้าไป เราก็จะได้ค่าออกมาแล้วว่า อ๋อพี่ v1 นะครับ มีค่าเท่ากับ 18 นั่นเอง การคิดเลขไม่ขอสอนแล้วนะครับ อยากเรียนเรียนครูมองนะ <laughs> และ u1 เอ้ย v1 มีค่าเท่ากับ u2 ด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ต่อตรงนี้ตามที่เราพูดไว้ข้างต้น step ที่ 2 เราต้องการถาม S2 แต่กรณีนี้ความเร่งเป็น 0 ไปแล้ว เพราะฉะนั้น S2 จะมีค่าเท่ากับ U2 คูณกับ T2 ได้เลย T2 คือเวลาที่ใช้ในช่วงที่ 2 โจทย์ก็บอกมาชัดเจนว่าวิ่งต่อไปเป็นเวลา 1 วินาที เพราะฉะนั้น T2 เท่ากับ 1 ครับ U2 คือ 18 T2 คือ 1 แทนค่าเข้าไปจบ เพราะฉะนั้น S2 น้องได้คำตอบแล้วจ้า ก็คือ 18 นั่นเอง S1 คือ 36 S2 คือ 18 ดังนั้น S รวม S รวมคือเท่าไหร่ ตอบช้าเป็น เป็น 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 บวกกันเลยครับ เราก็จะได้ทั้งหมดเป็น 54 เมตร นั่นเอง จบง่ายมาก ตอบข้อที่ 2 ใช่ป่ะ ไม่ได้ยากเลยนะครับ อ่ะ จดให้เรียบร้อย ไป